สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกลตเป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเอง เราก็ต้องรอ
พี่ๆคิดเห็นกันยังไง เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่า เข้าสู่ Luna Classic นะ โอ้โห เนื้อหาผมที่เตรียมไว้ <laughs> ครึ่งเดียวอยู่นะ ตอนนี้ 43 นาทีไปแล้ว โม้เรื่อง Velo ไว้เยอะนะครับ Luna Classic นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเรื่อง Total Supply กันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ LUNC Total Supply นะครับ วันนี้ก็ burn ไปมากถึง 67 ล้านนะครับ โอ้ เยอะนะครับ 80 ล้านแล้วนะครับ <laughs> ขอ refresh เมื่อกี้แป๊บเดียวนะ burn ไป 80 ล้านนะครับ ยอด burn พุ่งนะครับ โอ้ ตอนนี้ถือว่าค่อนข้าง สวยเลยนะ ตอนนี้ LUNC มาแรงนะครับ เนื่องจากราคาก็พุ่งสวยด้วย คนเริ่มเข้ามาใช้งานก็เยอะขึ้นนะครับ ส่วน USTC นะ วันนี้นะครับ burn ไป 10,000 นะครับ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ วันก่อนก็ 90,000 30,000 นะครับ วันนี้หมื่นหมื่นนิดๆนะ <laughs> 10,700 กว่านะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนยอด staking ก็คือ โอ้ สวยนะครับ ค่อนข้างสวยนะ ดีดมาจะถึง1 trillion แล้วนะครับสำหรับยอด staking แล้วก็เจ้าตัว ratio พุ่งมา 14.69% นะครับ ตอนแรกก็พุ่งไป 14.7 แล้วเนาะ ตอนนี้ เหมือนย่อมากกว่า ย่อลงมานิดนึงนะ ถ้ามีคนเข้ามา staking กันต่ออีกสักหน่อยก็ทะลุ1 trillion ได้แล้วนะครับ สำหรับ LUNC นะ เดี๋ยวดูภาพรวมใน 24 ชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ภาพรวมใน 24 ชั่วโมงก็คือมียอด staking มีการถอนไป 300 ล้านเนาะLUNC ส่วน transaction ก็ยังคงเท่าเดิมอยู่นะครับ ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับสำหรับยอด transaction ก็ยังคงใกล้เคียงเดิมนะ ส่วน block time ก็อยู่ที่ 6 second เหมือนเดิมนะครับ ส่วนการ burn ที่เยอะที่สุดมาจากทาง Fee Collector นะครับ ก็คือการใช้งานนั่นแหละ แล้วก็มีกระดานมีหลาย ๆ เจ้านะครับ ก็มา burn ให้นั่นเองเนาะ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ที่จริง 24 ชั่วโมงมันภาพรวมมันก็คือมีการ burn ไปถึง 37 8 87 ล้านนะ แล้วก็ USDC 16,000นะ ถ้า 24 ชั่วโมงนะครับ มาดูข่าวแรกกันนิดนึงนะครับ โดยคุณ นินจานะครับนินจา LUNC นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับบอกว่าแท่งเทียนนะ ที่กลืนกินบนกราฟนะครับ ตอนนี้นะเพิ่มพุ่งสูงขึ้นนะครับ ก็ ที่จริงอะมัน ดีดขึ้นไปเยอะกว่านี้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ราคาที่เขา predict ไว้นะว่าโอกาสที่ USTC LUNC เนี่ย จะพุ่งขึ้นได้นะครับ หลังจากตอนนี้นะครับ ถ้าทะลุนะราคาปัจจุบันนี้ได้ก็คือไปที่ 0.03 ตัว 10,000 16 นั่นเองนะ03 ตัว 16 นะจำง่ายๆไม่รู้จะเรียกเป็นหน่วยยังไงนะ <laughs> ก็ เตรียมตัวครับเตรียมตัวรอระเบิดนะครับ เพราะว่าถ้าศาลตัดสินมา ออกแนวไปในทิศทางเชิงบวก และคราวนี้ก็น่าจะเตรียมตัว to the moon ได้นะครับ วันนี้ก็เตรียมตัวรอดูนะว่ามันจะเป็นไปตามกราฟที่พี่แกคาดการไว้หรือเปล่านะ ต่อมาเรามาดังคุณโจควานนะ ก็คือทางทีม L นะครับ ได้ยินดีที่ยินดีสำหรับโดคอนด้วยพรุ่งนี้มีการ อธิษฐานถึงเทอร่านะ อารมณ์เหมือนสวดมนต์ อธิษฐานกันแล้วนะ เมื่อกี้เพื่อนๆถามว่า เอ๊ะมันมีของอะไรนะ XRP กับ ADA ใช่ไหม แต่เรามาดูของอันนี้ก่อน ของ Luna Terraform Lab ก่อนนะครับ Terraform Lab นี่อยู่ในจุดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับ ก็คือ ขยายได้อีกเนาะ เนี่ยครับ ทาง Security and Exchange นะครับCommission นะครับ หรือว่า SEC นั่นเอง CEX เนี่ย เจอกับนะ V จุดเนี่ยก็คือ VS นะ <laughs> Terraform Lab นะครับ ในวันที่ นะโดย ผู้ไต่สวนคือคุณลาคอฟนะครับ วันที่ 22 นะ เวลา 2 PM นะครับ ก็คือในคืนนี้ นั่นเอง นะ คืนนี้น่าจะมีการไต่สวนออกมานะครับ โดยห้องที่ 14 นะครับ 14B นะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็น ตกลงกันแล้วแหละนะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ มันมีของ ไม่รู้นะครับ เขาเขียนชื่อเต็มนะครับ <laughs> น่าจะเป็นของ SEC นั่นแหละ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ เพราะว่าในตารางนี้เป็นของวันที่ 23 24 หมดเลยนะครับ เป็นชื่อหมดเลยเนาะ ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ ดูจำชื่อได้นะโรเบิร์ตอะไรพวกนี้นี่ก็น่าจะไม่ใช่นะ ไม่แน่ใจนะครับสำหรับวันไต่สวนของทางด้าน SEC และก็XRP แล้วก็ ADA เนาะ เพราะอันนี้มันเป็นกำหนดการนะครับในวันห้องเขาเรียกว่าอะไรห้องไต่สวนนั่นเองหรือว่า ศาลเนาะ กำหนดการคือวันที่ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 24 นะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับใน Twitter ของคุณโจควานนะ อ่านชื่อเขาถูกปะเนี่ย <laughs> เนี่ยก็สามารถไปดูได้นะครับ ในเอกสารนี้ก็ระบุไว้ว่า ในวันที่ 24 เนี่ย 2 PM นะครับ ก็ เป็นวันที่ต้องสรุปละ แต่วันที่ 22 เนี่ย อารมณ์เหมือนมาไกล่เกลี่ยกันก่อน มาเจรจากันนิดนึงนะ ในเชิงเจรจามากกว่านะไอ้ที่ว่าของวันที่ 22 หรือว่าในวันนี้ นะเจรจาก่อน แล้วก็ส่วนวันที่ 24 เนี่ยน่าจะเป็นการ confirm หรือว่าให้คำตัดสินละ นะครับ ส่วนวันที่ 6 นี่น่าจะ confirm เรื่องคำตัดสินนะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า <coughs> สรุปแล้วทาง LFG นั้นจะมาในเชิงบวกหรือเปล่านะ ผลที่ ออกมานะครับว่าน่าจะมาในเชิงบวกหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือทำให้ชุมชนค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างน่าจะ หวังว่ามันจะ รอดนะครับ โดยTFL นะครับสามารถถูกทำลายจากทางการเงินได้โดยการ ลงโทษเพียงเล็กน้อยนะ ก็มี เล็กน้อยนี่เขาก็บอกว่า <laughs> น่าจะ100 ล้านนะ <laughs> น่าจะโดนไปประมาณ100 ล้านนะครับ น่าจะไม่เยอะนะครับ ก็รอดูนะ รอดูว่ามันจะโดนเยอะ เขาจะโดนเยอะโดนน้อยแค่ไหนเนาะ ก็หวังว่า น่าจะไปต่อ <laughs> ได้สักทีนะสำหรับ LUNC นะครับ ก็น่าจะให้มันจบๆไปสักทีเนาะเลยได้ลุยกันต่อนะ เขาเรียกว่าจะได้ขึ้นสถานีขบวนถัดไปได้ละนะ จมอยู่กับสถานีนี้มานานแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ แล้วก็อีกเจ้านึงนะครับ โดยคุณ แซมเฮอรี่นะ อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ เขาบอกว่าLUNC นี้มีแนวโน้มที่จะพุ่งไปได้ไกลนะครับ ในช่วงนี้นะ เพราะว่าช่วง 2 สัปดาห์ก่อนเนี่ย มันค่อนข้างแน่นิ่งมาก มันน่าจะขยับพุ่งขึ้นไปได้ละ ท่ามกลางบิตคอยน์พุ่งอ่ะ พี่แกก็นิ่งนะ ก่อนหน้านี้ ตอนนี้แกน่าจะ <coughs> ไปได้ต่อนะครับ นะ แล้วต่อมามาเข้าเรื่องอันนี้นิดหนึ่งนะ เกี่ยวกับ คุณเวกัสนะครับ เรื่องเกี่ยวกับตอนนี้ หลังจากมีคำแนะนำต่างๆนะในชุมชนนะเขาบอกว่าเขาก็เลยขอแก้ไขสักนิดหนึ่งนะในแนวทางการตรึง เหรียญ USDC นะครับใหม่โดยการได้รับการปรับเปลี่ยนในการสะท้อนคำแนะนำนะอันทรงคุณค่าที่ได้รับนะ <laughs> เขาบอกอย่างนี้นะ แล้วผมจะทำการปรับปรุงแก้ไขตามที่คุณต้องการนะ <coughs> ก็หลายๆคนเขาบอกว่า หลายคนก็อารมณ์ในออกแนวแบบ โอ้ ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า มันจะทำได้หรือเปล่านะ ก็คิดง่ายครับ คุณ Vegas คุณเสนอมา คุณมีหน้าที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วกันว่าคุณสามารถทำได้นะ โดยละเอียดแล้วผมก็มาอ่านดู มันก็ไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะที่ผมไฮไลท์อยู่นะ จาก transaction ต่างๆนะครับ ก็เนี่ยจาก transaction นะในvolume ต่างๆนะครับที่ใช้งานนะ USDC นะครับเขาบอกว่า burn 80%แล้วก็เข้า to Oracle Pool นะ 10%แล้วก็ส่งไปให้ pool ที่สำหรับทำโปรแกรม buyback นั่นเองนะสำหรับการซื้อคืนนะ ส่วน <coughs> หลักการหลักๆก็จะมีอะไร create ระบบ System ต่างๆ เกี่ยวกับ real time price fix นะครับ ก็คือ fix เหรียญนั้นไม่ให้สวิงนั่นเองนะ ให้อย่างเช่นว่าตอนนี้เรา peg ไว้ที่ 2 ดอล2 เซนนะ ไม่ใช่ 2 ดอล2 เซน เราจะทำยังไงให้มัน stable ที่สุดไม่ให้มันสวิงนะ ก็มีหน้าที่ create ระบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ limiting limit เจ้าตัว liquidity นะครับ pool size นะ พวกนี้นะครับ เกี่ยวกับ multi conditional นะครับ pool นะ พวกนี้เป็นโปรแกรมลึกๆนะครับ อ่านไปก็งงนะ ผมอ่านไปก็ถามว่างงไหมก็งงนะครับ อย่างเช่นว่า pool size แรกเนี่ย1,000 USDC เนี่ย มันก็จะจบ1 pool จบ1 pool นี้จะทำการอะไรทำการเผาหรือเปล่า หรือว่าทำอะไรเนี่ยผมก็อ่านไปก็งงๆอยู่นะ ก็อย่างว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับรอบก่อน เพียงแค่หน้าตาเนี่ย ตัวหนังสือที่เขาเปลี่ยนแปลงมา เอามากองกองรวมกันเฉยๆนะ ตรงนี้นะ แต่สิ่งที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมานะ ตรงนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับเขาบอกว่าตอนนี้เขาจะทำการ freeze เหรียญไว้ก่อนนะ ที่เกี่ยวกับของ LFG นะ ก็คือแช่ไว้ก่อน จะไม่ทำการเคลื่อนไหวใดๆนะ จะไม่ move เหรียญต่างๆ พวกนี้ไปยัง Circle Supply นั่นเองนะครับ แต่เราจะ confirm ได้ยังไงว่าคุณไม่ move ไปไหน แล้วมันจะทำได้ยังไงนะ อันนี้คือข้อสงสัยผมนะ เขาบอกว่าถ้าคุณจะต้องการเผาหรือจะทำมาเป็น reward เนี่ย จะเอามาใส่ใน Oracle Pool เนี่ย คุณสามารถสร้าง proposal ขึ้นมา แล้วก็เสนอกันเข้ามานะ หรือว่าให้ Community เป็นคนโหวตออกมาว่าจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับ เขาก็สามารถทำได้นั่นเองเนาะ แต่การที่จะทำได้ก็คือคุณจะไปเอาเงินจากเขามาได้ยังไงดีกว่า อันนี้ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็นตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ผมไฮไลท์สีน้ำตาล <laughs> ตรงเนี้ยแค่นี้เองนะครับ ที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ ก็ที่เหลือเขาบอกว่าถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่นะ ในการแผนตรงนี้นะ proposal จะผ่านนะ คุณก็โหวต yes เข้าไปนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้นักพัฒนาทีมนี้ได้ทำการทดสอบนะครับ และก็ทำการ testnet ในระบบ testnet เกิดขึ้นนะ พวก multi conditional เนี่ย conditional pool ต่างๆ รวมถึงโปรแกรม buyback และก็เจ้าตัวระบบ System นะ System พวก create utilize นะ utilize real time price นะ freeze นะครับ ก็คือพวกที่ว่าจะ fix หรือ control เหรียญไว้ให้อยู่มูลค่านั้นๆ นั่นเองเนาะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า หลายๆเจ้าก็บอกว่า เออ มันค่อนข้างยากนะครับ ที่เขาจะบอกว่ามันแก้ไขนะ หลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยถ้า 1 LUNC เท่ากับ 2 2 เซนเนี่ย LUNC ก็จะต้องคุณต้อง fix ทั้ง 2 ทางไงประเด็นอ่ะ เนี่ย LUNC ทั้ง LUNC และ USDC เนาะ เพราะว่าเหรียญ2ตัวเนี่ยมันคู่กันนะ มันจะทำได้ค่อนข้างยากหลาย ๆ คนก็ ค่อนข้างกังวลแล้วกันเนาะว่าตัวนี้มันจะทำได้ยังไงนะ แม้กระทั่งเกี่ยวกับ Proposal Creative พวก Writing เนี่ยตรงเนี้ยของ USDC เนี่ย Market เนี่ยโมดูลเนี่ยตัวเนี้ยมันก็ทำค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าการที่คุณจะเพิ่มสเปคว่าคุณจะไปเพิ่มสเปคว่าค่าฟรีตรงเนี้ยค่า tax ต่างๆเนี่ยมันจะลดหลั่นหรือปรับเพิ่มขึ้น ตามราคาเนี่ยใครมันจะลุยกับคุณนะ เพราะมันเริ่มต้นที่ 98%นะในการที่คิดค่าตรงนี้ออกมานะ แล้วก็ค่อยๆ ลดหลั่นลงไปนั่นเองเนาะตามราคาเหรียญนั่นเองเนาะก็หลายๆ คนก็เตรียมตัวโหวต no with veto ไปแล้วกันนะ ก็ยังไงก็รอดูนะครับว่าเขาจะแก้ไขยังไง เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เขาไม่สามารถทำ repeg ได้เลยทันทีเนี่ย ก็คือ 1 ไอ้จำนวนเหรียญ USDC ต่างๆเนี่ยมันไปอยู่ที่ใครบ้างก็ไม่รู้ไง แล้วก็ใครถือกระเป๋าบ้างก็ไม่รู้ และไอ้เหรียญที่มันไม่ได้ใช้งานหรือไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเนี่ย มันอยู่ในมือใครบ้างเนาะเออ มันก็เลยทำให้ ไม่สามารถทำหรือจัดการได้ทันทีนะ เพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของใครนะ อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญนะครับที่ไม่สามารถทำได้เนาะ พอเรื่องนี้มันพอเขาพูดถึงเรื่องเขาจะ freeze เหรียญเนี่ย freeze เนี่ยหรือว่าแช่แข็งเหรียญพวกนี้ไว้นะครับ ผมก็มาดูว่าเฮ้ยจำนวนที่เขาจะแช่เนี่ยมันคือ 1,800 ล้านเนาะผมก็มาดูว่าเออกระเป๋านี้ อันนี้ก็คือในตัวที่เขาพูดถึงนะตรงนี้นะ อันนี้ก็คือตัวกระเป๋าเหรียญนะครับ อันนี้คือชื่อกระเป๋าเขาที่เขาจะ freeze อันนี้เป็นกระเป๋าของ TFL นะครับ มูลค่าของเขาอยู่ในนี้คือเจ้าตัว USTC นะครับ 1,840 กว่า ถามว่า 1,840 กว่าเนี่ยในช่วงเวลา peg เนี่ย ช่วงเวลาที่เขาหลุด peg เนี่ย จำนวนเหรียญมันเท่านั้นจริงๆหรือเปล่า ผมก็เลยไปเข้าไปดูใน LUNC Dashboard นะLUNC Dash นะครับ ผมก็เลยติ๊กไปที่ช่วงเวลาก็คือวันที่ 14 เดือน 5 ปี 2022 นะครับ แล้วก็ วันที่ 31 เดือน 5 ปี 2022 นะ ในช่วงตั้งแต่เขาเรียกว่าครึ่งสัปดาห์ 2 สัปดาห์สิ้นเดือนนั่นเองนะ 2 สัปดาห์ท้าย ว่า มันมีการเคลื่อนไหวยังไง อันนี้ก็คือตัวกระเป๋านะครับ ที่จริงแล้วกระเป๋านะครับ มัน ไม่ได้มีเม็ดเงิน อยู่ที่ 1,844 ล้านนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไร มันมีคำว่า out อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ผมดิ้นเนี่ย มันยังมีคำว่า out แล้วมันออกไปไหนตั้ง 1,796 ถ้ามัน balance คำว่า balance นี่คือคงเหลือนะครับ คงเหลือ 10,000 กว่าเนี่ย 1,800 กว่า แสดงว่าครึ่งหนึ่ง ที่มันออกไปไหน และในนี้ไม่มีนะครับ มีแต่ยอดเข้านะ เนี่ย อันนี้ก็คือ Binance Exchange นะครับ เข้ามา 41 USDC นะครับ แล้วก็ในนี้ก็คือ Binance เหมือนกันนะ เข้ามา 41 USDC นะ แล้วตัวนี้ก็เข้ามา 41 USDC นะครับ แล้วก็ตัว Binance Hot Wallet นะครับ Exchange นะครับ ในยอดนี้คือยอดที่เขาถือครองนะ ที่มีการ transaction ข้ามไปข้ามมาอยู่บ้างนะ แต่ก็เป็นยอดคงที่นะครับ ในหลายๆวัน ซึ่งเรามาเทียบดูว่ามันตรงกับยอดที่ Binance เขาถืออยู่ใน Hot Wallet จริงหรือเปล่า จริงครับ ก็คือ 2,000 นะครับ 2,379 นะเนาะ เรามาดูตรงนี้ 2,379 ตรงนี้ นะ แล้วก็ 99 กว่านะครับ ตรงแนวเลย ตรงเป๊ะนะครับ แต่ยอดตรงเนี้ยที่เขาสรุปเนี่ยเขาก็คือ balance ตรงนั้นไง แล้วยอดออกเนี่ย มันออกไปไหน อยู่ในกระเป๋าใคร แล้วออกไปหาใคร ผมหาวิธีอยู่นะว่าผมจะตามดูว่า เอ๊ะแล้วมันออกไปไหนอ่ะ มันไม่มีลูกศรชี้ออกเลย มันมีแต่ลูกศรเข้าเนี่ยเห็นปะ มันมีแต่ลูกศรเข้านะครับ ที่เข้ามา ในกระเป๋านี้นะของ LFG เนี่ย เนี่ยสังเกตท้ายๆนะครับ ท้ายๆเลข wallet นะเขาจะเขียนว่า LFG Bank นะ ธนาคารของ LFG นะครับ ก็เอาออกไปตั้งพันกว่านะไม่รู้ว่า ไปไหน แล้วอยู่ในกระเป๋าใครนะ 1,700 กว่านะครับ 1,796 เนี่ย ผมว่า total supply จริงๆอ่ะที่มันนิ่งๆหรือว่ามันถูก สร้างขึ้นมาเนี่ย มันอยู่ในกระเป๋าของ LFG นั่นแหละ แต่มันถูกกระจายไปไหนอ่ะ ถ้าเรามองนะใน Oracle Pool นี้ผมไม่พูดถึงนะ อันนี้มันเป็น Reward Pool เนาะArcher นี่ 400 กว่าแล้วนะ 400 กว่า 400 กว่า แล้วบวกกับตรงนี้ก็เป็น 500 แล้วเนาะ 500 700ไอตีว่า 800 ละ 800 900 ละ อีก 700 มีไหน อันนี้บิดบน Binance Smart Chain นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ เนี่ยมันต้องเอามาบวกบวกกันที่บวกบวกเนี่ย ถ้าบวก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 กันนี่ก็คือต้นๆนะครับ น่าจะใช่ เพราะว่ามันเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร อันนี้เป็นสันนิษฐานของผมนะ ถูกผิดไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆลองไปคิดดูนะ เพราะว่าอันนี้ผมดู transaction ในเจ้าตัวของ Luna Dash นะครับว่า ในช่วงเนี่ยวันที่ 14 ในช่วงวันที่หลุด peg เนี่ย วันที่ 14 ถึงวันที่ 31 เดือน 5 เนี่ย ในปีเดียวกันในเดือนเดียวกันเนี่ย เพียงแค่ 2 สัปดาห์เนี่ยเงินมันออกไปจากเจ้าตัว TFL เนี่ย ถึง 1,796 เนี่ย แล้วมันคงเหลืออยู่ที่ 1,847 เนี่ย มันไปไหน มันออกไปหาใคร มันออกไปสู่กระเป๋าอะไร เราไม่เห็นนะครับ มันไม่มีครับเขาไม่โชว์เนี่ย ว่า มันไปหาใคร มันไปอยู่ที่ใครนะ อันนี้ก็ไม่ได้รับเนี่ย อันนี้ส่งกลับมาด้วยซ้ำเนี่ย41 USDC เนี่ย 3 กระเป๋าเนี่ย หรือว่า 3 กระเป๋านี้จะเป็นของโดคอน อันนี้ก็ไม่แน่นะ อันนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะ ผมก็ได้เอามา ให้เขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดเอ๊ะละกันเนาะ เป็นจุดเอ๊ะละกันว่า เฮ้ย มันเป็นของใครกันแน่ แล้วก็มันไปอยู่ที่ไหน ถ้ามันอยู่ในนี้ ถ้ามันอยู่ในนี้ก็ต้องของใครของคนใดคนหนึ่งอะ่ะ เพราะว่า LFG ในเนี้ยเขาบอกว่าคงเหลืออยู่เท่านี้ใช่ไหม แล้วมันออกไปหาใครแค่นั้นเอง นะ อันนี้ก็ตั้งเป็นคำถามแล้วกันนะ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็พิมพ์มาพูดคุยแล้วกันนะ ใกล้หมดเนื้อหาแล้วครับ เรามาดู proposal สักนิดหนึ่งนะ เกี่ยวกับ reactive นะครับ reactivate แล้วกัน reactivate osmosis IBC นะ ก็ เตรียมกลับมาใช้งานอีกครั้งกับเจ้าตัว osmosis IBC นะ ก็ตัวนี้ก็คล้ายๆเหมือนเดิมครับ ถ้าเราดูใน map เนาะ map zone ว่าตอนนี้ LUNC เนี่ย Luna Classic Chain เนี่ย มันเชื่อมต่อกับIBC ตัวไหนบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือเตรียมตัวที่จะมาช่วยนะ เพื่อให้เชื่อมต่อเจ้าตัว IBC เนี่ยให้เยอะมากขึ้นนะครับ เหมือนเมื่อก่อนนะ ก็น่าจะมีคนเห็นด้วยนะครับ มาก มากๆเลยน่าจะผ่าน proposal นี้นะครับ ก็ดูผลโหวตแล้วเห็นด้วยเยอะแยะครับ ก็จะมีอยู่เจ้าเดียวนะครับ คุณจีซูดนะ ไม่เห็นด้วยนะ ก็เราดูกันต่อนะเขาบอกว่า this proposal do not have <laughs> อะไรเนี่ย ไม่สามารถทำงานได้จริงนะ อะไรประมาณนี้นะ ก็ผลโหวตนะก็อยู่ที่ 84.4 เห็นด้วยนะครับ ส่วน 15.5 นะไม่เห็นด้วยนะ บวกกับ no veto เหลือเวลาอีก 2 วันกับ 21 ชั่วโมงนะครับสำหรับ proposal นี้นะ ส่วน proposal อื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ
ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ